ผ่าตัดใหญ่ สิบห้า แข้งส่อไม่ได้ไปต่อกับผี แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ถูกตกเป็นข่าวหน้าสื่ออย่างต่อเนื่อง หลังเกมโดนเซบีย่าถล่มเละเทะ สามประตูต่อศูนย์ ในเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ ช่วงตลอด หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา สื่ออังกฤษพยายามหยิบยกประเด็นการสร้างทีมใหม่ของเอริก เทนฮาก ในช่วงซัมเมอร์นี้กันอย่างมากมาย นั่นคือการปล่อยนักเตะออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยคาดการณ์ว่ามีถึง สิบห้า ผู้เล่นที่ส่วนใหญ่ผลงานชวนกำหมัดไม่ผ่านเกณฑ์กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์อาจต้องเก็บกระเป๋าออกจากโรงละครแห่งความฝัน มีรายงานจากเจมี่แจ็กสันนักข่าวเดอะการ์เดียนระบุว่าเทนฮากได้มีการส่งเรื่องให้บอร์ดบริหารจัดการปล่อยแข้งส่วนเกินออกจากทีมแล้ว ซึ่งมีมากถึง สิบห้า คน เทนฮากมองว่าการปล่อยแข้งส่วนเกินออกไปจะทำให้ได้งบประมาณจำนวนหนึ่งเข้ามารวมกับที่บอร์ดสโมสรมีให้จำนวนหนึ่ง เขาสามารถค่อยๆก่อร่างสร้างทีมชุดที่ต้องการ รายงานจากสื่อระบุเพิ่มว่าผู้เล่นที่แทบไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมอย่างแบรนดอนวิลเลียม แอนโทนีเอลังกา ดอนนี่ฟานเดเบรก จะไม่ได้ไปต่อกับทีมในฤดูกาลหน้า ขณะที่แข้งถูกดองเค็มจนแฟนลืมอย่างฟิลโจนและแอ็กเซลตัวเซเบ้ก็จะถูกพิจารณาโละทิ้งหลังจบซีซั่นนี้เช่นกัน แม้จะไม่ได้ค่าตัวใดๆก็ตาม ส่วนในรายที่ปล่อยยืมตัวไปนั้นมีหลายคนไม่ได้ไปต่อเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สัน อเล็กซ์เตลเลส เอริกไบยี่ รวมถึงฮันนิบาลเมสบีที่จะถูกปล่อยจากทีมอย่างถาวร อย่างไรก็ตามในกลุ่มที่ถูกปล่อยยืมตัวออกไป ไม่ปรากฏชื่อของอามัดดิยาโล ปีกตัวจี๊ดที่กำลังทำผลงานกับซันเดอร์แลนด์ได้อย่างยอดเยี่ยม อยู่ในข่ายถูกโละทิ้งแต่อย่างใด ส่วนในแง่ของผู้เล่นหลักที่ผลงานชวนบัดซบเอาตีนไก่หน้าผากก็ถูกบรรจุไว้ในข่ายที่เตรียมโดนโละทิ้งเช่นกัน เทคกลุ่มนี้ประกอบด้วยแฮร์รี่แม็กควายกองหลังเจ้าคอนเทนต์ที่โดนสับเละในเกมล่าสุด วิกตอร์ลินเดเลฟ สกอตต์แม็กโทมิเน่ เฟรด อองโตนี่มาซิยาว รวมถึงเจดอนซันโชด้วย ซึ่งในรายของแม็กควายเชื่อว่าเทนฮากพร้อมปล่อยออกจากทีม หากได้รับข้อเสนอที่พอสมน้ำสมเนื้อ แม้สโมสรจะทุ่มซื้อมาด้วยราคาสุดโหดก็ตาม ขณะที่มาซิยาวที่แข่งสองนัดหายหน้าไปคุยกับนางพยาบาลสองเดือน ก็ถูกสอบปล่อยออกจากทีมเช่นกัน เช่นเดียวกับในรายของแม็กโทมิเน่ที่ฟอร์มการเล่นยังอาจไม่เป็นที่ประทับใจของเทนฮากมากนัก ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ไปต่อ ด้านรายงานจากสื่ออีกเจ้าอย่างเดวิดแมคดอนเนลผู้สื่อข่าวจากเดอะมิลเลอร์ระบุคล้ายกันว่าแม็กควาย มาซิยาวและดาวิดเดเกอาจะโดนสโมสรถีบออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในตลาดซัมเมอร์นี้ ในเคสนี้มีเพิ่มชื่อของเดเกอาเข้ามาอีกหนึ่ง ซึ่งไม่แปลก เพราะนายทวารชาวสเปนิชถูกตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นเช่นกัน จริงอยู่เดเกอาไม่มีปัญหาเรื่องการเซฟลูกยากๆช็อตมหัศจรรย์ที่ทำให้แฟนบอลเห็นภาพซ้ำๆจนขนลุกหากแต่ปัญหาสำคัญของเดเกอาคือการออกบอลด้วยเท้าที่แทบไม่มีความแม่นยำเลย ยิ่งกับในยุคของเทนฮากเขาต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นฟุตบอลด้วยเท้าได้ดีและแม่นยำ มี vision ที่ยอดเยี่ยมเวลาออกบอล เนื่องจากยูไนเต็ดยุคนี้เน้นการบิวอัพเกมตั้งแต่หน้าปากประตู และความผิดพลาดของเดเกอาในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ขณะที่สัญญาของเจ้าตัวเองจะหมดลงในฤดูกาลนี้ หลังรับใช้สโมสรมา สิบสอง ปี และเดเกอายังตกลงรายละเอียดกับสโมสรไม่ได้ ยูไนเต็ดต้องการขอให้เดเกอาลดค่าเหนื่อยจากเดิมที่ได้รับสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือราวๆ สิบหก ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขมากที่สุดในโลกสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูลงจากเดิม เมื่อยังตกลงกันไม่ได้ ขณะที่นักเตะเองก็พยายามบ่ายเบี่ยงขอโฟกัสไปที่ผลงานในสนาม ทำให้ยูไนเต็ดเองก็เริ่มมองไปที่แผนสำรองล่วงหน้า นั่นคือหานายทวารรายใหม่เข้ามาแทนเดเกอาในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ชื่อของดาบิดรายานายทวารเบนฟอร์ดที่ยืนยันแล้วว่าจะค้าแข้งในถิ่น Gtech Community Stadium เป็นปีสุดท้าย และต้องการไปหาความท้าทายใหม่กับสโมสรที่ใหญ่กว่า ก็ตกเป็นข่าวกับยูไนเต็ดโดยมีสนนค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์ นอกจากนี้ยังมีชื่อของจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ผู้รักษาประตูบาเลนเซีย โดยนายด่านวัย ยี่สิบสอง ที่ทำผลงานให้ทัพค้างคาวได้อย่างยอดเยี่ยมฤดูกาลนี้ ตกเป็นข่าวกับผีแดงอีกราย อีกทั้งค่าตัวผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียรายนี้เอง ก็ไม่น่าสูงเวอร์เกินไป หลังบาเลนเซียอยู่ในสถานะดิ้นรนหนีตกชั้น จึงมีโอกาสสูงที่เจ้าตัวพร้อมออกจากถิ่นเมสตายาสเตเดียมหลังจบฤดูกาลแม้ท้ายที่สุดอาจมีนักเตะไหลออกไปถึง สิบห้า รายตามที่สื่อต่างประเทศคาด แต่แน่นอนว่าการผ่าตัดใหญ่หนนี้ย่อมมีเลือดไหลออกไปเพียบ และน่าจะมีบรรดาเด็กนรกผีแดงโผล่หน้าค่าตาขึ้นมาทีมชุดใหญ่มากขึ้น รวมถึงผู้เล่นใหม่ๆ ผีแดงจึงจะน่าจับตามองมากที่สุดในตลาดซัมเมอร์หนนี้